สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาพับกบ
พบกับ
รายการ
Engineer ห้าจุดศูนย์นะครับผม
ห้าจุดศูนย์ เอ เด
เฮ้
ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรกันครับ
อ่า อ่าวันนี้นะครับเราก็จะอ่ามาดูวิธีการทำ CAM เบื้องต้นนะครับ โดยโปรแกรม TopSolid นะครับผม
อ๋อ ไม่ใช่อ่านรายการเหรอครับ
อ่านอ่านรายการนะครับผมแหม
นี่สคริปต์เดิมเลยนะครับเนี่ย โอเค ก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวโปรแกรม TopSolid นะครับในเรื่องของงาน CAM นะครับ ก็แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมพงศกรขวัญทองนะครับ เป็น Application Engineer ครับ เรียกว่าอาจารย์คอมก็ได้นะครับ
ครับอ่าผมนะครับนภัสกันตมานะครับ หรือบอสนะครับ เป็น Application Engineer เหมือนกันครับผม
ครับผมวันนี้ก็มาเจอกับผู้เชี่ยวชาญด้านงาน CAM นะครับ จากอาจารย์บอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน สามแกน สี่แกน ห้าแกนนะครับทำได้ทุกอย่างนะครับ เชี่ยวชาญมากๆ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขอแนะนำตัว TopSolid ก่อนนะครับ ว่าตัว TopSolid ของเราเนี่ยนะครับ มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างนะครับ ก็ตัวโปรแกรม TopSolid นะครับ เป็นโปรแกรมที่ขึ้นชื่อนะครับ ในเรื่องของการทำงาน แคป แคม โมไดนะครับ มีการก่อตั้งในเรื่องของการใช้งานเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ มี license นะครับ มากกว่าหลาย หนึ่งแสน license ทั่วโลกนะครับ ใช้งานอย่างแพร่หลายมากๆ แล้วก็มีประสบการณ์ในด้านของการดูแลลูกค้านะครับ มากกว่า สามสิบ ปีนะครับ เมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ รายได้รวมทั่วโลกเนี่ยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ล้านนะครับ เติมท้ายด้วย S ขีดนะครับ อ่า ดอลลาร์ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า โอเคก็เห็นได้ว่ามันสุดยอดมากนะครับสำหรับตัวโปรแกรม
เยอะมากเลยนะ
TopSolid นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราก็จะมีสาระดีๆนะครับ หรือว่าตัวโปรแกรม TopSolid เนี่ยในเรื่องของงาน CAM มานำเสนอนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าโอเค ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างงานนะครับเราก็มามาดูอ่าตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวิดีโอนะครับของทางต่างประเทศนะครับอ่าก็เป็นวิธีการทำ CAM นะครับ โดยโปรแกรม TopSolid นะครับผม อันนี้เขาก็จะจำลองมาจากตัวโปรแกรมเลยนะครับซึ่งเขาจะเอาอ่าตัวชิ้นงานนะครับมาทำการทำ
อืม
CAM นะครับ ในรูปแบบชิ้นงานตัวนี้นะครับจะเป็นรูปแบบงานกัดแบบสี่แกนนะครับอ่าซึ่งก็ถ้ามีตัว
อืม
part ชิ้นงานอะไรพวกนี้ครับ เราก็เอาไปใส่ที่ตัวโปรแกรมแล้วก็ทำการอ่าทำการกำหนด operation ต่างๆนะครับ แล้วก็กัดออกมาเป็นชิ้นงานจริงได้เลยนะครับ
อ๋อก็คือเป็นแบบสมจริงเลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวโมเดลเนี่ยก็คือเรามีแค่โมเดล
ใช่ มีแค่โมเดล
มีแค่โมเดล เราต้องมีโปรแกรมด้วยไหมครับ
มีโปรแกรมด้วยสิครับแหมต้องมีโปรแกรม
โอเคถ้ามีโปรแกรมต้องทำยังไงครับ ถ้าอยากมีโปรแกรม
ต้องต้องซื้อครับ
เราต้องซื้อ โอเค โอเค ครับ ก็สนใจติดต่อได้นะครับ <laughs> โอเค ยังไงต่อครับ
อ่าก็อย่างในวิดีโอนะครับ ก็มันจะสามารถทำงานได้เหมือนอ่าชิ้นงานที่เราออกแบบเลยนะครับอ่านี่เป็นลักษณะงานสี่แกนนะครับผม
อืม ก็จะเห็นได้ว่าผิวเนี่ยก็เป็นผิวที่เสมือนจริงมากๆนะครับก็เอาจริงแล้วคือมันคืองานจริงนั่นแหละนะครับ
ครับ
ก็คือเราเอาโมเดลจริงเนี่ยมาทำการกัดนะครับ เรากำหนดในส่วนของพวกสต็อกไปลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
กำหนดของพวก condition ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันออกมาเป็นงานจริงที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ อืม ก็เห็นได้ว่าสุดยอดนะครับสำหรับตัว แคด แคม ของตัว TopSolid นะครับ
ครับ โอเค
อย่างนี้เรามาดูอะไรกันต่อครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานของเราเลยนะครับ ที่เราจะทำการกัดนะครับผมอ่ายกตัวอย่างวันนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นชิ้นงานตัวนี้ละกันนะครับ
อืมอันนี้เป็นชิ้นงานประเภทไหนครับ
อ่าลักษณะตัวนี้เป็นชิ้นงานอ่าสลัก freeform นะครับผม ก็จะมีทั้ง สาม ดี นะครับ แล้วก็ สอง ดี นะครับในตัวเดียวกัน
อ่าครับอืม
อ่านะครับผม
โอเค
อ่าโอเค ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกในการทำ CAM นะครับ คือเราต้องมี part นะครับ เป็นไฟล์สามมิติแบบนี้ก่อนนะครับอ่าไฟล์ชิ้นงานนะครับ เป็นไฟล์สามมิตินะครับผม จากนั้นนะครับเราก็นำตัวชิ้นงานตัวเนี้ยเข้าสู่โมดูล CAM ได้เลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ทำการสร้างสต็อกก่อนนะครับผม อ่าทำการสร้างสต็อกนะครับกำหนดสต็อกขนาดของก้อนสต็อกนะครับผม
แล้วเราจะไปหาสต็อกมาจากไหนได้ครับ
อ่าอันนี้ก็เข้าสู่โมดูลตัวนี้เลยนะครับ เข้าสู่คำสั่งตัวนี้เลย
เราต้องไป เราต้องไปซื้อที่ร้านอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ
อ่าก็ก็ถ้าเป็นชิ้นงานจริงแล้วก็ทำการกำหนดจากอ่าโรงงานหรือร้านก็ได้นะครับ ถ้าเขาจะทำการกำหนดสต็อกมาให้สร้างสต็อกให้
อืมก็คือเราไปหาสต็อกมาจากร้านก่อน
ใช่
โอเคครับ
อ่ามาเข้าตรงนี้นะครับ เข้าสู่ในการสร้างสต็อกตรงนี้นะครับ ก็ทำการกำหนดขนาดนะครับจำลองสต็อกขึ้นมานะครับจำลองจำลองขนาดขึ้นมานะครับอ่าผมอย่างเช่น ผมจำลองขนาดความกว้าง ความยาวความสูงนะครับ ของก้อนสต็อกตัวนี้นะครับ สามารถกำหนดได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับผมอ่าระยะอยู่ตรงนี้อยู่ที่อ่าสี่สิบอ่าโอเคนะครับ
อืม ครับ
อ่าก็สามารถกำหนดได้นะผม หรือจะถ้าเปลี่ยนรูปแบบของก้อนสต็อกนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับที่ตรงนี้นะครับ ก็คือกำหนดเป็นบล็อกหรือ cylinder อ่าหรือเป็นลักษณะต่างๆนะครับ
อืมครับ
อ่าก็สามารถเปลี่ยนได้ที่บริเวณตรงนี้นะครับ
คือมีมีหลายรูปแบบให้เลือกใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถ้าผมจะใช้เป็นทรงกระบอกก็ได้
ได้ครับได้
อ๋อ
อ่านี่ครับขึ้นอยู่กับลักษณะชิ้นงานด้วย
อืม อ๋อโอเคโอเคครับ
นะครับ อ่าโอเค พอได้แล้วนะครับกำหนดขนาดของก้อนสต็อกแล้วอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่ากำหนดของขนาดก้อนสต็อกแล้วก็ทำการกดยืนยันในการสร้างขึ้นมาได้เลยนะครับ
อืมครับ ก็ได้เป็นก้อนสต็อกมาแล้วง่ายๆเลย
ครับผม
นะครับแล้วเราจะเอาก้อนนี้ไปทำอะไรต่อครับ
อ่าจากนั้นนะครับพอได้ก้อนสต็อกมาแล้วนะครับเราก็เอาก้อนสต็อกตัวเนี้ยไปเข้าสู่อ่าการทำ CAM ได้เลยนะครับ ก็เข้าสู่การทำ
อ๋อ
machining ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
อ่า
อ๋อนี่คือมันมันจบในโปรแกรมเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับโปรแกรมเดียวทำได้ทุกอย่าง
ขอแค่เรามีมี
นะครับผม
part แล้วก็เราก็มาทำสต็อกแล้วก็เข้า CAM เข้า machining ง่ายๆเลยแบบนี้
ใช่ ครับผมอ่านี้เราเข้ามาสู่ machining แล้วนะครับอ่าก็สามารถกดยืนยันแล้วก็สามารถทำ CAM ได้เลยนะครับ
อืมครับ
อ่าแต่ถ้าจะดีกว่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับมันสามารถจำลองเครื่องจักรขึ้นมาได้
อืมก็คือ
อ่าเพื่อให้เหมือนกับการทำงานจริงมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ก็คือเป็นเครื่องจักรที่ที่เหมือนจริงเลย
ใช่ครับผม
ก็คือมันสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้
ใช่ครับอ่าตรงนี้ก็จะมีโมเดลต่างๆนะครับ
อ๋อครับ
เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับอ่าผมยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งนะครับอ่าเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง สาม แกนนะครับ milling สาม แกน อ่า
เอ้ยเครื่องนี้มันคุ้นๆนะครับ มันเหมือนกับที่เราคือเราเราเห็นอยู่ทั่วไปแหละ
ใช่ครับผมอ่าเครื่องนี้เป็นเครื่องมาตรฐานนะครับ
ตามโรงงานต่างๆก็จะมี ครับผมก็
อ่า
ก็คือเราสามารถที่จะนำเข้ามาได้
ใช่เครื่อง milling มาตรฐานนะครับอ่านี่นะครับดึงเข้ามาแล้วนะครับผม ก็จะเห็นว่าเราจะมีทั้งตัวชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานแล้วก็ตัวเครื่องจักรตัวนี้ด้วยนะครับจำลองออกมาให้นะครับอ่ะโอเคนะครับ
ครับ
ต่อไปเรามาดูนะครับตรงนี้นะครับอ่าพอเราดึงเครื่องจักรมาแล้วนะครับ ดึงตัวชิ้นงานเข้ามาแล้วนะครับ
อืม ครับ
ต่อไปเราก็ทำการนำตัวชิ้นงานตัวนี้มาประกอบเข้ากับตัวเครื่องจักรนะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ
อ่าก็เหมือนกับ นำตัวสต็อกมาวางไว้บนตัวตัวชิ้นตัวเครื่อง
อืมครับ
จริงๆนะครับผมอ่าอันนี้เราก็ทำการกำหนดนะครับ ให้มันมาวางอยู่บนตัว table ตรงนี้นะครับอ่า
แปะเข้าไปอ่าแปะเข้าไปนะครับ
อ่าแปะเข้าไปนะครับผมอ่าตรงนี้ก็ใช้เป็นคำสั่งเดียวเลยนะครับคำสั่ง constraint ตัวนี้คำสั่งเดียวเลยนะครับ หรือว่าถ้าจะทำการอ่าทำการประกอบในรูปแบบอื่นๆ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการกดด้านหลังตรงนี้นะครับอ่าเลือกรูปแบบเอานะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมต้องการที่จะทำการแปะตัวชิ้นงานตัวนี้ให้อยู่กึ่งกลางตัว table นะครับอ่าผมก็ใช้เป็นรูปแบบของตัว
อืมครับ
mid plane ตัวนี้นะครับ
อืมครับ
อ่ากำหนดนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้นะครับอ่า
อืม ครับผม
แล้วเขาจะหา plane ตรงกลางขึ้นมานะครับ แล้วก็นำ plane ตรงกลางมาประกอบกับกึ่งกลางของตัวโต๊ะอีกทีหนึ่งอ่านะครับ
อืม
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบบนี้นะครับ
นี่คือง่ายๆแบบนี้เลย
อ่า ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอ่าแบบนี้ก็ถูกล็อกอยู่ในแนวนี้ล่ะ
อืม ครับ
อ่าต่อไปผมก็อีกแนวหนึ่งนะครับ แนวแกน x บ้างนะครับ
ครับ
ฝั่งล่างกับฝั่งบนแบบนี้นะครับอ่าประกอบเข้ากับฝั่งล่างกับฝั่งบนของตัว table แบบนี้
อืม ครับ
อ่าเรียบร้อยนะครับ พอชิ้นงานเป็นสีน้ำเงิน
โอ้
แสดงว่าถูก fix เรียบร้อยแล้วไม่สามารถขยับได้แบบนี้นะครับผม
เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้มือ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 ซ้ายทำอะไรอยู่ครับ
มือซ้ายว่างมากเลยครับ <laughs> ใช้ใช้แค่เมาส์อย่างเดียวอ่ะ
โอ้มือซ้ายก็คือเอาเอาไปไม่ต้องใช้เออมือจริงๆมือซ้ายไม่ต้องมีก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่า <laughs> มีไว้ดีกว่าครับผม <laughs> อ่าโอเคครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถอ่ากำหนดระยะได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการยกขึ้นขึ้นให้สูงอ่าขึ้นให้ให้ชิ้นงานมันลอยขึ้นแบบนี้เหมือนกับว่าเราวางอยู่บนตัวปากกาจับชิ้นงานนะ
อ๋อ ก็คือเราจำลองด้วยว่ามันมันสูงประมาณนี้นะครับอืม
อ่า ใช่ครับผมอ่าจำลองไว้คร่าวๆแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมอ่าโอเค
อืม ครับครับ ก็ เหมือนจริงนะ
เหมือนจริงครับผม
ครับผม ถ้ามีคนไปยืนด้วยนี่ก็จะเหมือนจริงกว่านี้อีก
อ่า โอ้ <laughs> แจ๋วเลยงั้น
ครับ
อ่าพองี้นะครับ พอเราทำการกำหนดเรียบร้อยแล้วก็ทำการกดยืนยัน position ได้เลยนะครับอ่าทีนี้ก็สามารถเริ่มทำงาน แคม ได้แล้วนะครับ
ครับ
อ่าโอเค ในการทำ แคม นะครับ ก็มาดูที่แท็บด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรม TopSolid ก็สามารถทำได้หลายลักษณะงานนะครับ หลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็น ทู ดี ทรี ดี นะครับอ่าแคม
อืม
ทูดีทรี
ครับ
ดี นะครับ แคม สี่แกน ห้าแกนก็สามารถทำได้นะครับผม หรือจะเป็น turning อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้
จริงๆเราก็มีระบบพวก robotic เกี่ยวกับระบบหุ่นยนต์พวกนี้ก็มีนะครับ
อ๋อนี่ครับ robotic ตัวนี้ครับ
ใช่ ก็คือจริงๆแล้วเราสามโปรแกรม TopSolid เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ทั้งสอง สามแกน สี่แกน ห้าแกน สาม ดี สี่ ดี นะครับ พวกนี้ทำได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็ครอบคลุมในตัวโปรแกรมเดียวนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ซื้อ
ครับซื้อ โอเค อ่า ต่อไปเรามาลองเริ่มทำ CAM ง่ายๆนะครับผม
ครับ
อ่า ก็ง่ายๆเลยครับ คลิกขวานะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำสั่งต่างๆขึ้นมาให้นะครับอ่าแล้วก็ทำการเลือกครับ
ครับ
ผมจะทำการกัดเปิดผิวแล้วกันนะครับ อ่าทำการกัดเปิดผิวชิ้นงานนะครับ ก็แค่คลิกคำสั่งนะครับผม
อืมครับ
ครับ แล้วก็ทำการกำหนด tool นะครับ รูปแบบ tool ก็สามารถกำหนดได้ง่ายๆนะครับ อ่า ตรงนี้เขาก็จะมีรูปแบบ tool อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็เลือกรูปแบบ
ครับ
tool เองนะครับผม
โอ้ก็คือเราก็เลือกตามขนาดที่เรามีเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับผม อ่าทำการกำหนดได้เลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผม อ่ากำหนดคร่าวๆนะครับ ใช้เป็นคร่าวๆ เปิดรับใช้
ไม่ใช่ tool เหรอครับ เป็นข้าวใช่ไหมครับ
เอา tool ครับ tool
tool เอาเป็น tool โอเค
แหม อ่ะตัวนี้นะครับผมกำหนดขนาดไว้ประมาณ อ่า tool ขนาด แปดสิบ มิลแล้วกันนะครับ ความสูง แปดสิบ มิล tool ขนาดดอก สิบหก นะครับผมอ่า
ครับ
ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆไว้นะครับ
อืม
กดยืนยันนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ tool มาแล้วนะครับขนาดที่เรากำหนดเมื่อกี้เลย
ครับ ครับ
นะครับ อ่า ถ้าต้องการแก้ไขก็ง่ายๆครับ ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน tool นะครับ ตัวนี้ replace tool
อืมครับเอานอกนอกจากทำ tool แล้วมันยังมีอะไรอีกครับที่เราสามารถ setting ได้ในช่องของ tool
อ่า setting tool ใช่ไหมครับอ่าก็รูปแบบของ
อืม
tool ครับว่าเป็นประเภทแบบไหน
อ๋อ มีประเภทของ tool ด้วยนะครับ
อ่าประเภทของ tool ครับว่าเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ตัว
อืม
holder นะครับ อันนี้ก็เซตขนาด holder ได้นะครับแล้วก็รูปแบบนะครับ
อืม
การจับตัว holder เป็นแบบไหน
ก็คือจริงๆแล้วโปรแกรมมันมีฟังก์ชันในเรื่องของการเช็คเช็คชนใช่ไหมครับเช็ค
ใช่ครับ
การเคลื่อนที่ของ tool ที่ไม่ปกติ ซึ่งถ้าเรามี holder ที่เป็นขนาดจริง หรือว่ามี tool ที่เป็นขนาดจริงเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์หรือว่าง่ายๆก็คือเราสามารถเห็นเป็นภาพเสมือนจริงในการทำ CAM ได้ ก็จะช่วยลดในเรื่อง ก็ได้ช่วยในการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกัดงานนั่นเองนะครับ
ครับผม
สุดยอดนะครับ
หรือจะกดดูตรงนี้ก็ได้นี่อ่าตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบจำลอง
อ่า
tool ขึ้นมาเลยนะครับ
แล้วก็มี tool จริงขึ้นมาเลยขนาดเท่าไหนก็เราจะรู้เลยนะครับ
อ่า ครับผมอ่าหรือจำนวนฟันจำนวนพวกนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่ะโอเค พอเรามี tool แล้วนะครับ ต่อไปก็กำหนด cutting condition นะครับ อันนี้ก็ทำการกำหนดอ่า spindle กับ feed rate นะครับของของ
ครับ
tool นะครับ ของงานที่เราต้องการกัดนะครับ หรือทำการกำหนด max speed นะครับของตัวเครื่องได้นะครับผมว่าเครื่องเรามีขนาด
ครับ
max speed เท่าไหร่นะครับ max feed เท่าไหร่นะครับ
อืม
เราก็ใส่ไปนะครับอ่านี่ผมเอาตามค่าที่ตัวโปรแกรมกำหนดเลยแล้วกันนะครับ
อืมครับ ครับ ก็คือโปรแกรมเขาจริงๆเขา auto ข้ามให้อยู่แล้วแหละครับผม
ใช่
ตาม tool ที่ใช้ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับอ่าพอได้แบบนี้แล้วนะครับ โอเคผมเริ่มทำการกัดเลยแล้วกันครับ พอกดยืนยันไปปุ๊บนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ simulation ให้อัตโนมัติอ่าแบบนี้เลย
แล้วถ้าเราอยากเห็นเครื่องด้วยมันทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับผมอ่าถ้าเห็นเครื่องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าสักครู่ผมคิดก่อนอ่านะครับ ปรับเป็นรูปแบบของ Machine ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ทำการกด
อืมครับ Machine
Play Simulation นะครับ ก็จะนี้เป็นแบบเสมือนจริงเลย
อืม อ๋อ ก็เห็นเห็นว่าตัวเครื่องมันขยับแบบไหน
นะครับ ใช่
นะครับอ๋อ
อ่าแบบนี้นะครับ
สุดยอดเลยนะครับ
อ่า
สุดยอดสุดยอดครับ
โอเค อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไป ผมทำการกัดในส่วนตรงนี้แล้วก็สามารถเช็คในรูปแบบของเนื้อของชิ้นงานได้นะครับ อ่า ก็ไปดูที่ Verify นะครับผม อ่า Verify ตรงนี้ก็จะเป็นการจำลองในรูปแบบก้อนสต็อกจริง ๆ เลย
ครับ
นะครับ อ่า แล้วก็สามารถทำการ play simulation แบบนี้ได้นะครับ อ่า เราลด speed ลงหน่อย
โอ้สุดยอดเลยนะครับเห็นเหมือนแบบกัดจริงอย่างนี้
อ่าใช่เหมือนกัดจริงเลยนะครับผม
อืมครับ
นี่
อืมก็คือ tool มันก็วิ่งตามลักษณะของ การเดินจริง
ใช่ ตามลาย toolpath ที่เราทำการ setting ไปเมื่อกี้นะครับ
ๆอ๋อแล้วถ้าเราจะเอาเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี นี่ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ไม่ยากครับผม ก็แค่ อ่าทำการ generate G-code ออกมานะครับผม
อืมครับ
อ่าเช่นตรงนี้นะครับ พอเรามีคำสั่งแล้วนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาแล้วก็ generate G-code ออกมาได้เลยนะครับ
อืมครับ
อ่า ตรงนี้ก็ง่ายๆครับเราก็ทำการเลือกโพสต์ของเรานะครับแล้วก็
ก็ได้โค้ด เอ้ยโค้ดมีเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นของ ทาง support ครับ อันนี้เขาก็จะมีโพสต์หลาย ๆ รูปแบบเอาไว้จำลองให้ลูกค้านะครับผม
อ๋อก็คือสามารถทำได้กับเครื่องทุกรูปแบบ
ใช่ครับทำได้กับเครื่องรู้รูปแบบเลยนะครับผม
ครับผม เครื่องเครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้ได้ไหมครับ
เออมันไม่ใช่มั้ง <laughs> โอเค นะครับ อ่ะ โอเค เรามาลอง คำสั่งต่อไปนะครับ เมื่อกี้ rough แล้วนะครับ อ่า เมื่อกี้เรากัดหยาบนะครับ ต่อไปลองให้มันละเอียดยิ่งขึ้นนะครับผม ก็สามารถใช้คำสั่งเดิมนะครับผม อ่า
อืมครับ
ก็แค่ทำการลดขนาด tool ลงไปนะครับ อ่า เช่นผมใช้เป็นตัว radial mill แล้วกันครับ radial mill อ่า
อืมครับ
ปรับขนาดเป็นขนาดเล็กลงนะครับ ขนาดให้ tool เล็กลงนะครับผม อ่า
อ่า
เราก็ได้ tool เพิ่มขึ้นมาแล้ว อ่า เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ ผมก็ทำการปรับให้มันเล็กลง ก็ทำการปรับในรูปแบบของพวกสต็อกนะครับ อ่า อ่า ระยะเนื้อเหลือของสต็อกอะไรพวกนี้นะครับก็ให้มันลดลงนะครับ
ครับอืมครับ
อย่างเช่น
ครับ
stock to leave on floor นะครับ ผมก็ให้ลดลงเหลือที่ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง
นี่ก็คือแบบประมาณว่าเนื้อที่มันเหลือที่ที่ติดกับผิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ระยะห่างของเนื้อเหลือกับผิวชิ้นงานนะครับผม
อืม
อ่า สักเล็กน้อยประมาณนี้นะครับ อ่า ลอง ลองดูนะครับ แล้วก็
แล้วถ้าเราอยากจะปรับในพวกแบบชั้นความละเอียดนี้มันทำได้ไหมครับ
ปรับชั้นความละเอียดปรับได้ครับ ก็พวก axial depth นี่ครับ ก็คือระยะในการกินครับ
อืม
ว่าจะ อ่า กัดลงไปชั้นละกี่มิลลิเมตรนะครับตรงนี้
อ๋อครับก็คือเราตั้งได้เลย
ใช่ครับ อ่า ตั้งสัก สองมิลลิเมตรแล้วกันนะ
ครับ
อ่า ทีนี้กดยืนยันนะครับ
โหไวมากเลยนะครับนี่โปรแกรมคำนวณใช้เวลาแป๊บเดียวใช่ไหมครับ
อ่า
อันนี้เสร็จแล้วแป๊บเดียวเองขนาดความละเอียดแค่สองมิลนะครับ
ใช่ครับ เสร็จแล้ว อ่า นี่นะครับ
อ๋อมันก็จะจำลองเป็นการเดินจริงๆเลยนะครับ
ก็ทำการ ใช่ โอเค เรามาลองดูที่ Verify นะครับผม
อ่าครับ
อ่า ในรูปแบบ Verify นะครับ ตรงนี้นะครับ Verify ตรงนี้ก็สามารถสลับโหมดเป็น อ่า โหมดแบบคำนวณแบบรวดเร็วนะครับ ก็สลับโหมดเป็น อ่า โหมดโปรแกรม Simulation นะครับอ่าตรงนี้ก็สามารถ
อืมครับ
Start Simulation ดูการทำงานแบบรวดเร็วแบบนี้ได้
มันก็จะเร็วเร็วขึ้นอีกนะครับอันนี้คือเราอยากจะเช็คในเรื่องของตัวก้อนโดยเฉพาะเท่านั้นนั่นเองนะครับ
อ่าเร็วขึ้นอีกนะครับผม ใช่
แล้วแล้วถ้าเร็วกว่านั้นได้ไหมครับ
อ่า
หมายถึงว่าถ้าแบบอยากเห็นแบบปื๊บเดียวเสร็จเลยเนี่ยสามารถทำได้ไหม
ทำได้ครับผมก็สามารถกดได้ที่ตรงนี้ครับ Turbo Mode นะครับด้านล่างอ่ารูปแบบ Turbo Mode นะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำการอ่าประมวลผลนะครับ ก็คือข้ามไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการทำงานเลยนะครับอ่า
อืมครับ ก็คือปื๊ดเลย
ปื๊ดเลยนะครับ
ปื๊ดเลย โอ
อ่ามาเจ้อชิ้นงานแบบนี้เลยนะครับ
ครับก็เห็นเห็นเป็นลายชั้นตามการกัดจริงๆเลยนะ
ใช่ครับผม
ครับ เหมือนจริงนะสุดยอดนะครับ
สุดยอด
ถ้าอยากได้ต้องทำไงครับ
ซื้อ <laughs> โอเค
ซื้อ
อ่า ทีนี้เรามาลองเก็บ finish กันดูนะครับผม อ่า ลองอีก polish อีก operation หนึ่งนะครับ
ครับ
ผมใช้เป็นดอกขนาด แปด มิลแล้วกันนะครับ แปด มิล อ่า โอเค ระยะนี้ให้โปรแกรมทับคำนวณไปเลยนะครับ
ครับ
อ่ะ โอเค setting แค่นี้แล้วกันนะครับ กดยืนยันไปเลยนะครับ
ครับผม ก็คือจริงไม่ต้อง setting เยอะเลย เลือก tool
ตัวโปรแกรมเขาทำการคำนวณให้ แล้วก็เลือกค่าที่เหมาะสมให้ครับผมแต่ว่าถ้าจะ
ครับ ครับผม
setting เพิ่มเติมก็สามารถทำได้
อืมก็คือจริงๆแล้วมันก็คือเป็นระบบ
นะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นระบบอัตโนมัตินั่นแหละนะครับเพราะว่าค่าทุกอย่างก็ถูกตั้งพารามิเตอร์ไว้ให้เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
จริงๆแล้วเราก็แค่มี tool ที่ต้องการจะใช้ แล้วก็เลือกว่าเราต้องการจะกัดแบบไหน กัดจุดไหนแค่นั้นเองใช่ไหมครับก็ได้
ใช่ ครับ
tool นะครับ อันนี้มันเป็นลายที่เขาใช้กันอยู่ทั่วๆไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือลายที่เขาเรียกว่าลายแบบ raster path ใช่ไหมวิ่งแบบซิก
อ่า
ซิกแซกไปกลับ
ครับ ใช่ครับ Raster Path ตัวนี้ครับ
แล้วถ้าเราอยากจะแบบเป็นลายแบบวิ่งแบบแกน Z บ้างอะไรประมาณนี้มันสามารถทำได้ไหมครับ
อ่าสามารถทำได้ครับ โดยการเปลี่ยนรูปแบบด้านบนตรงนี้นะครับ เข้าไปที่คำสั่งเมื่อกี้นะครับอ่าเขาเปลี่ยนรูปแบบคำสั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืมครับ
ก็จะมีลายต่างๆให้เลือกใช้นะครับ ไม่ว่าเป็น อ่า step over นะครับ หรือว่า constant Z อะไรพวกนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับ
ครับ อืมครับ ก็เลือกเลือกได้ตามที่ต้องการจะใช้เลยนะครับโปรแกรมเขาก็จะ
ใช่
auto เป็นรูปแบบของลายกลับมาให้ทันที
อ่า
ง่ายนะครับเนี่ย
โอเค เรามาดู verify อีกทีนึงนะครับ อ่า ผมใช้เป็นรูปแบบ Turbo Mode เลยแล้วกันนะครับ ข้ามไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม
ครับโอเค
อ่า อันนี้ก็รอมันประมวลผลสักครู่นะครับผม
อ่าพอเป็นผิวละเอียดก็โปรแกรมก็จะวิเคราะห์นะครับ
อ่า
วิเคราะห์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เราก็ได้เป็นผิวชิ้นงานจริงออกมานะครับ
อ่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็ใกล้เคียงงานจริงแล้วนะครับ อ่า
เราเราจะตรวจสอบได้ไงครับว่าสมมติว่าชิ้นงานมันใกล้ผิวจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะรู้เนี่ยมันทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับผม โดยกดที่ตรงข้างบนตรงนี้ครับ Display นะครับ ตรงนี้ อ่า ก็ทำการเช็คเนื้อที่เหลือนะครับผม
อืมครับ
ของชิ้นงานนะครับ ว่าเป็นลักษณะไหนแล้วนะครับ สีเขียวก็คือ อ่า ชิ้นงานถึง ถึงผิวชิ้นงานแล้วนะครับ finish แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนสีน้ำเงินก็คือยังเหลือ อ่า ในส่วนของสต็อกอยู่นะครับ ก็ทำการกัดเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ
อืมครับ ก็ operation ในโปรแกรมนี่แหละมาใช้
ใช่ครับผม
ครับผมก็เห็นได้ว่ามันก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นอัตโนมัติในตัวนะครับตามรูปแบบของโปรแกรมสมัยใหม่นะครับ
ครับ
ที่
อ่า
ต้องการความรวดเร็วในการใช้งานนั่นเองนะครับ
โอเคถ้าเกิดการชนนะครับก็สามารถเช็คชนได้แบบนี้เลยนะครับอ่าเนี่ยครับผม
ก็ตัวอย่างนี้ก็จะมีในเรื่องของการ cast อ่าประมาณนี้เลยใช่ไหม
อ่าเนี่ยนะครับผม
คือตรงนี้ก็คือเราจะสามารถทราบได้เลยว่าจุดไหนนะครับที่มันเกิดการสัมผัสกันระหว่างอุปกรณ์ที่เป็น tool นะครับกับตัวชิ้นงานนะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะมาปรับแต่งแก้ไขหรือว่า ทำการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ tool เบื้องต้นเพื่อให้มันสามารถที่จะกัดงานได้นั่นเองนะครับก็นี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของการทำ
ใช่
CAM นะครับก็คือความปลอดภัยและความ ถูกต้องของการกัดงานนะครับ
ครับผม
อืม
โอเคเรียบร้อยครับผม
ก็เป็นโปรแกรมที่สุดยอดนะครับถ้าอยากได้ต้องทำไงครับ
ครับ ซื้อครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าพูดตามตรงก็คือจริงๆเรามีในเรื่องของตัวการยืมใช้นะครับ
<laughs> ครับผม
เราสามารถที่จะ ทดลองใช้ยืมใช้ได้ก็ตามช่องทางที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรม TopSolid นะครับ มีช่องทางการติดตามนะครับมากมายหลากหลายนะครับ จะเป็นเพจ โฟร์ ดี Corporation นะครับ หรือเป็นเพจ TopSolid รวมถึง ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในบริษัทนะครับ แซด ดับเบิลยู แคด แคด Mold Simco เอ็น ซี Base เนี่ยก็สามารถที่จะติดตามได้ตามทางช่องทางนี้นะครับ หรือจะแอดเป็นไลน์แอด แอด โฟร์ ดี Corp เติม S ด้านหลังก็ได้นะครับเพื่อที่จะมาสอบถามพูดคุยหรือว่าจะถามรายละเอียดในการใช้งานนะครับ
ครับ
โปรแกรมมีเวอร์ชัน Trial ให้ยืมให้ทดลองใช้ก่อนนะครับ สามารถที่จะติดต่อมาทาง เว็บ โฟร์ ดี Corp ด้านบนได้นั่นเองนะครับ ก็มาลงทะเบียนเพื่อขอ license ยืมมาใช้สักหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ไปลองใช้ดูครับว่าโปร
ครับ ทดลองใช้ได้
นะครับก็คือเห็นได้ว่าโปรแกรมเราสามารถที่จะทำงานได้หลากหลายรูปแบบนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ ก็วันนี้ก็จริงๆแล้วเราก็จะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะ เราก็จะขอปิดรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มาพบกันใหม่
<laughs> อ่ะโอเคครับ
อี พี หน้านะครับ กับอาจารย์บอสเทพแคทแคมคนนี้เองนะครับผม
<laughs> ครับ
กับผมครับพงศกรครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ